ดวง Rabdom นะคะ ถ้าคุณไม่ทักหาเขาก่อนเนี่ย เขาจะทักหาคุณบ้างไหม แบบทักมาคุยก่อนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าอะไรก็ให้เราทักก่อนทักก่อนอย่างเงี้ย กดท่าปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นท่าปูให้กับแพนด้วย High Priestess กับ Hierophant เหมือนคุณกับเขาอะ ใช้เซนส์ใช้ใจคุยกัน ไกลๆนะ นี่เป็นเหตุผลด้วยหรือเปล่าที่ทำไมเขาถึงไม่ค่อยทักมา หรือเราจะต้องทักไปก่อนเสมอ เพราะ Hierophant อะคือนิ่งอยู่แล้วไงแต่มีเซนส์สัญญาณที่ดีนะ ส่วน High Priestess ก็คือก็มีเซนส์แต่ไม่เพียงพอ จะต้องได้คุยด้วย จะต้องได้เห็นปฏิกิริยาด้วย โดยปกติที่ผ่านมาตัวคุณอ่ะจะเป็นฝ่ายที่ทักหาเขาเสมอๆ เพราะมีความรู้สึกว่า ถ้าเราเขาทักมามันจะช้า แล้วเดี๋ยวมันก็ไม่ได้คุยกัน แล้วก็รู้สึกคิดถึงแหละอยากรู้ ว่ายัง มีชีวิตอยู่ไหม <laughs> ส่วนตัวเขา เขาก็ชอบแอบส่องแอบมองคุณในสื่อโซเชียลอะ แต่ เขาจะเลือกที่จะอยู่ในที่ของตัวเองอะ โดยนิสัยอะเป็นคนที่ ไม่ค่อยชอบ ทักหาใครก่อนอยู่แล้ว เขามองว่า เหมือนกับถ้าทักไปก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาไม่รู้ว่าเขาจะคุยอะไร นอกจากมีธุระจริงๆเนี่ยเขาก็จะทักไปก่อนเพราะว่ามันดูว่ามันมีเรื่องที่จะต้องปฏิสัมพันธ์กันนะแต่อยู่เฉยๆเนี่ยทักมาก่อนเนี่ย เขานึกภาพไม่ออกว่าเขาจะคุยเรื่องอะไร แต่ถ้าคุณทักไปหาเขาก่อนเนี่ยเขาพร้อมที่จะคุยกับคุณ ในวงเล็บถ้าเขาว่างนะ แล้ว ที่ผ่านมาคุณก็เริ่มมีความรู้สึกว่า เอ๊ะความสัมพันธ์เนี่ยที่มันอยู่ได้เนี่ยมันเป็นเพราะเราพยายามที่ทักหาเขาก่อนดึงเขาไว้ให้มีการที่เชื่อมโยงกันหรือเปล่า ไหนฉันจะลองดูซิ ว่าถ้าไม่ทักอยู่ในที่ของตัวเองแบบนี้บ้างเนี่ย เขาจะทักหาบ้างไหม หรือเขาจะคิดว่า จะเชื่อมโยงกับเราบ้างไหมกลัวว่าถ้าไม่ทักมาเงียบแบบเนี้ย แล้วเดี๋ยวมันก็จะจากกันไปเงียบกันไปจริงๆ เขาก็คิดอยู่นะว่าถ้าเขาไม่ทักคุณน่ะ เหมือนกับคุณน่าจะเริ่มที่จะไม่สนใจเขาละหรือว่าเริ่มที่จะ เซ็งกับพฤติกรรมเนี้ย แล้วบวกกันในใจเขาลึกๆอ่ะเขาก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องแหละเพราะเขาอยากที่จะสานต่อกับคุณอีกเพราะฉะนั้นเขาจะต้องทักหาคุณก่อนบ้างแล้ว เริ่มคิดได้แล้วไง